สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ
ครับมาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้เลยครับ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมกระจายอำนาจบริหารจัดการลงสู่โรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษาครับโดยเบื้องต้นจะนำร่องใน 20 เขตพื้นที่การศึกษาและจะเริ่มในวันที่ 1 มกราคมนี้ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการประชุมผู้บริหารองค์กรหลักว่าที่ประชุมได้หารือเรื่องแนวคิดการกระจายอำนาจลงสู่เขตพื้นที่การศึกษาโดยจะทดลองนำร่องใน 20 เขตพื้นที่ซึ่งแต่ละเขตพื้นที่นำร่องจะต้องไปคัดเลือกโรงเรียนเขตละ 15 โรงเพื่อเป็นโรงเรียนนำร่องในการดำเนินการสำหรับบทบาทหน้าที่ของเขตพื้นที่และโรงเรียนนำร่องนั้นกระทรวงศึกษาธิการได้มอบอำนาจให้โรงเรียนและเขตพื้นที่บริหารจัดการกันเองอาทิเรื่องงบประมาณหลักสูตรการเรียนการสอนและบุคลากรโดยจะเริ่มดำเนินการในวันที่ 1 มกราคม 2558 จากนั้นจะมีการประเมินผลการดำเนินงานในทุก 3 เดือนและ 6 เดือนว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่หากมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็จะมีการขยายพื้นที่เพิ่มเติม
ตัวนักเรียนเลย มันทำให้ผล การเรียนการสอนแนวทางในการที่จะ ทำไอ้โครงการนำร่องในเรื่องของการกระจายอำนาจลงไปสู่ โรงเรียนและก็สถานศึกษาในพื้นที่ ก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ย เรามักจะพูดกันว่าโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้ตัวเองไม่มีอิสระนะครับเพราะว่าอำนาจอยู่ที่ส่วนกลาง ทั้งที่ในกฎหมายก็เขียนว่าโรงเรียนสถาบันศึกษาก็เป็นนิติบุคคล แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่เกิดขึ้นจริงนั้นในแนวความคิดเนี่ย หลังจากที่หารือกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะลองทำดูไหม เป็นโครงการนำร่องในเรื่องของการกระจายอำนาจลงไปสู่พื้นที่ ลงไปยังสถานศึกษาโดยตรงนะครับโดยจะเริ่ม ทดลองก่อนนะครับในแต่ละพื้นที่ เบื้องต้นเนี่ยเราคัดเลือกมา 20 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับเลือกมา 20 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็มีทั้งทุกภาคนะครับทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้ มีครบ ในแต่ละเขตพื้นที่เนี่ยก็ จะให้เขาเลือกมา 15 โรงเรียน ในเขตพื้นที่เขา โดยเราจะมอบอำนาจ กระจายอำนาจให้กับผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลงไป ทั้งในเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องของการบริหารจัดการ ในเรื่องของหลักสูตร การเรียนการสอน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของบุคลากรนะครับ ก็จะลองทำโดยจะเริ่มตั้งแต่ ตั้งใจไว้ 1 มกราคม 58 เป็นต้นไป แล้วก็จะมีการประเมิน ทุก 3 เดือนนะครับ 3 เดือนก็จะมีการประเมิน 6 เดือนก็จะประเมินอีกว่าหลังจากที่เรามอบอำนาจเรากระจายอำนาจไปยังเขตพื้นที่แล้วเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหม โรงเรียนต่างๆที่เขาไปดูแลอยู่ โดยเฉพาะเอาในเบื้องต้นคือโรงเรียนที่เราเลือกจากโรงเรียนที่ มีผลการเรียนเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างตกค่อนข้างแย่หน่อยนะถ้าพูดตรงก็อาจจะผลการเรียนไม่ดีนักนะครับ เลือก 15 โรงเรียนเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ใช้ระบบเนี่ยการกระจายอำนาจไปให้ผอ.เขตพื้นที่เขาไปบริหารจัดการดู เราประเมินผลว่าภายใน 3 เดือน 6 เดือน ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเป็นนัยสำคัญเนี่ย เราก็คิดว่าเราจะกระจายเราจะขยาย พื้นที่ในการที่จะ กระจายอำนาจในส่วนนี้ออกไปอีก